Vespa เก้าสี่หก Red คือที่สุดของงานดีไซน์ร่วมสมัย ที่เปี่ยมไปด้วยความงดงามของรูปทรงรถ และเป็นครั้งแรกที่ได้รับการออกแบบให้เป็นสีแดงทั้งคัน โดยทุกรายละเอียดต่างๆ ได้ผ่านการคิดและผ่านการผลิตด้วยความประณีต ผสานด้วยสุดยอดเทคโนโลยีแห่งการขับเคลื่อน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Vespa เก้าสี่หก Red โดยทุกๆการจัดจำหน่าย ผู้ซื้อจะมีส่วนร่วมในการบริจาค หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ ห้าพัน บาทต่อคัน ให้แก่ Global Fund เพื่อต่อต้านภัยจากโรคเอดส์ วัณโรค และมาลาเรีย Vespa เก้าสี่หก Red โดดเด่นด้วยดีไซน์ของความเป็นสกูตเตอร์พรีเมียมแห่งอนาคต โดยตัวถังทำจากเหล็กกล้า ให้ความรู้สึกที่แข็งแกร่ง และตกแต่งด้วยวัสดุอลูมิเนียมในส่วนบังโคลน ซึ่งให้ความรู้สึกที่หรูหราและคลาสสิกไปพร้อมๆกัน นอกเหนือไปจากงานสุดยอดดีไซน์บน Vespa เก้าสี่หก Red แล้วนั้น สกูตเตอร์พรีเมียมแห่งอนาคตคันนี้ ยังเปี่ยมด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ด้วยเครื่องยนต์สูบเดี่ยว หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี สี่จังหวะ สาม วาล์ว มาพร้อมกับระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ โดยช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยการลดการปล่อยไอเสียได้เป็นอย่างมาก อีกทั้งเครื่องยนต์ยังมีเสียงเบา ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศแบบหมุนวน และยังมีระบบความปลอดภัยที่เหนือกว่า ด้วยระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งล้อหน้าและล้อหลัง เพิ่มความมั่นใจอีกขั้นด้วยระบบ เอ เอส อาร์ Anti Slip Regulation ที่ช่วยป้องกันการลื่นไถลของรถ แม้ต้องเผชิญกับสภาวะพื้นผิวถนนที่ไม่ปกติ เช่นถนนลื่น Vespa เก้าสี่หก Red มาพร้อมชุดอุปกรณ์ตกแต่งที่หลากหลาย ให้ตกแต่ง Vespa รุ่นพิเศษนี้ให้กลายเป็นคันพิเศษที่โดดเด่นและไม่เหมือนใคร ในประเทศไทย ราคาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และวางจำหน่ายในแบบจำกัดเพียง ยี่สิบห้า คันเท่านั้น